ครับ
จะเดินทางไปนครพนม
ไปนครพนม
วัดท่าจำปาบ้านสะเล้าใหญ่ตำบลพูนสวรรค์อำเภอพูนสวรรค์จังหวัดนครพนม
หลวงตาเดินทางมากี่วันแล้วครับเนี่ย
ตั้งแต่วันที่สองออกพรรษา ออกวันออกพรรษาวันที่สองพอฉันบิณฑบาตเช้าเสร็จแล้วก็จาริกธุดงค์ออกมาสกลนคร กาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมิมาถึง อำเภอชัยบาดาลลพบุรีก็มาแก่งคอยสระบุรี ก็ข้ามมา บ้านนานครนายก มาอำเภอบ้านสร้างปราจีนบุรีข้ามมา พนมสารคามสนามไซเขตเกาะจันทร์แล้วก็บ่อทองน้องใหญ่ก็เลยเลยมาถึงจันทบุรีเราพวกเรานี้นะมาถึงวันนี้ ใช้ เดินมานี่ความจริงแล้วถ้ามาเฉพาะหลวงตาคนเดียวนะรูปเดียวนะ หลวงตาจะไม่เอาอะไรเฉพาะน้ำขวดเดียวก็พอแล้ว นอกนั้นก็ไม่เอาว่าไปก็เป็นภาระหนัก ที่รับมานี่ก็คือมีญาติโยมติดตามมาแล้วก็มีรถรับของไปบริจาคไว้ที่วัดที่เราไปพักอาศัยก็จะได้มอบไว้ที่นั้น จะให้ท่านพระอยู่ที่วัดได้พิจารณา เป็นบุญเป็นกุศลที่เราได้ทำมาแล้วก็เป็นการให้ทานคือทานบารมีเราก็สร้างไว้บารมีแล้วก็เกิดขึ้น อันนี้เรามาสร้างบารมีถ้าบารมีสิบ เต็มเมื่อไหร่ก็บรรลุธรรมเมื่อนั้นอันนี้เรามาสร้างบารมีไว้ซะก่อนนะ
เท้าหลวงตาหลวงตาพลิกเท้าให้ดูหน่อยดิฝ่าเท้า ฝ่าเท้านะฮะหลวงตาขอดูอีกข้างหน่อย เจ็บไหมเนี่ยหลวงตา เจ็บไหมหลวงตา ฝั่งนู้น ใจไม่เจ็บนะ
อันนี้หลวงตาก็ขออนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลที่มันเกิดขึ้นในการประพฤติในการปฏิบัติของอาตมานี้ก็ขอให้ญาติโยมมีส่วนร่วมในบุญกุศลอันนี้ หากไม่ว่าท่านมีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยขออำนาจบุญกุศลอันนี้จงไปทำลายสิ่งเหล่านั้นให้ทุเลาเบาบางลงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ